สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาสอน มาบอกวิธีทำแกงผักหวาน แกงผักหวานเนาะ มันก็มีเครื่องแกงผักหวานก็มีพริก พริกแห้ง แต่ของป้านี่ป่นเรียบร้อยแล้วเนอะนะ แล้วก็มีห้า มีเกลือ มีกะปิ เอาพริกแห้งใส่ก่อนเนาะ แล้วก็เอาห้ากะปิ เกลือ หอมเตียม ใส่ลงไป เนี่ย อันนี้หอมเตียม ก็เดี๋ยวเขาก็ อุ้ยไปจะตำฮื้อเนี่ย ตำน้ำพริกเนอะ ตำน้ำพริกแกงผักหวาน ฮื้ออุ้ยตำ ตำน้ำพริกไปแล้วเขาก็เกียมผักเนี่ย ผักนี่ป้าใส่เรียบร้อยละ แล้วก็มีปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งนี่ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกไปต้ม ให้มันใช้ง่าย ตั้งน้ำเดือดละ เอาน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาแห้งเนี่ย ใส่ไว้ในอันถ้วยก็ได้ อย่างก็ได้ เดี๋ยวตักน้ำร้อนเข้าลวก เอาไว้ให้มันแจ่ไว้สักกำ ให้มันเปื่อยล้างฝุ่นล้างอย่างมันออก แล้วเดี๋ยวมันจะแกะง่ายตัว เอาน้ำ น้ำร้อนนี่ใส่ปลาแห้งลงไป แจ่มันไว้ ก็เดี๋ยวมันนิ่มแล้วเราแกะง่ายหรอก อันแกงผักหวานนี่มันใส่ปลาแห้งมันลำมันหอม และเคล็ดลับมันมีอยู่อย่างหนึ่ง เราจะใส่ปลาป่น ปลาป่นลงไปค่ะ อันนี้ปลาแห้งที่ป้าใส่เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเดือดแล้วเนาะ เอาปลาแห้งต้มไปก่อน ต้มเมินๆเนอะ ต้มจนมันเปื่อยปลาแห้งค่ะ บัดเมินมันก็แข็งนะ มันแห้ง แล้วก็จะมีเนี่ยผักหวานที่เราใส่แล้วเราล้างมันสะอาดเนี่ย มันจะมีงุ้นตัว มีปลาป่น ปลาป่นนี่จะทำให้น้ำมันข้นเนี่ย น้ำมันจะลำ แล้วก็อันนี้งุ้น บางคนเพิ่นก็มักงุ้นเนาะ อันนี้ก็เครื่องปรุงรสมันละ ตามเฮา นี่อันนี้พริกที่เฮาอุ้ยตำตะกี้เนี่ย เอามาใส่ น้ำมันเดือดแล้วน้ำปลาแห้งมันออกแล้วขามขาวโจ๊ะโฟะ กลนให้พริกละลายเนาะ คนไปเรื่อยๆ พริกมันละลายก็เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้สักกำ รอมันน้ำมันเดือด นี่เคล็ดลับของอันแกงผักหวานเนี่ย ใส่ป๋าป่นลงไปให้หน่อย น้ำจะข้นหวานดีเนี่ย ปรุงรสให้หน่อย แล้วแต่ชอบเนอะ ไอ้รสชาติของแต่ละคนมันบ่เหมือนกันเนาะ เนี่ยเนี่ยใส่ป๋าป่นลงไป น้ำมันจะข้นหวาน ลำ จะใส่กับปลาแห้งก็ได้ แล้วแต่ชอบเนาะ ถ้าหน้ามดแดงมดส้มมีนะ ไข่มดแดงนะ ข้อลำ แต่หน้านี้มันบ่มีเตื้อ แต่มันกำลังเข้าหน้าผักหวานแล้วนะ เนี่ย เราก็เอามาแกง ปิดฝาไว้สักกำเนาะ รอน้ำมันเดือด เนี่ย น้ำเดือดละ เอาผักหวานใส่ ผักหวานที่เราล้างไว้สะอาดละนะ ใส่ ต้องเมินล้ำเหลือ ผักหวานมันยอดมันก็เดี๋ยวก็เปื่อยละ กลนไปกลนมา เดี๋ยวมันยมละ ถ้าไผมักงุ้นก็เอางุ้นใส่ ถ้าไผบ่มักก็แบ่งออกไว้ กินแล้วแต่ชอบของไผของมันเนาะ กลนไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็เดี๋ยว รอสักกำ น้ำเดือดละ ถ้าไผมักบะเขือส้มก็เขือส้มอ่อยให้หน่อย เนี่ย ปิดฝาละไว้ ก็เดี๋ยวมันเดือดแล้วเฮาเนี่ย มันสุกละ เฮาก็จะแบ่งไว้เนาะ บ้านนี้บางคนก็มักงุ้น บางคนก็บ่มัก เฮาก็แบ่งไว้ เอาตี้บ่ได้ใส่งุ้น ตักใส่ไว้ติ้ง เหลือในหม้อ ให้จะใส่งุ้นก็ใส่เข้าไปเนาะ เปิ้นถึงว่าของกินลำมีที่คนมักเนาะ คนไผมักอันใดก็ใส่อันนั้น แบ่งไว้ก่อน แต่ป้าบ่มักงุ้นเนอะ เอาก้าผักหวานนี่มันลำนะ มันหอม มันหอมผักหวานเนาะ ถ้าเราใส่งุ้นไปเหียมัน มันค่อยลำไปเหีย มันเหมือนแกงงุ้นไปเหียอะ แต่บางคนเพิ่นก็ชอบงุ้น เพิ่นใส่งุ้นลงไปตัว เพราะว่ามันลำดี เนี่ยป้าจะอ่อยบะเขือส้มไปเหียหน่อย มันจะน้ำมันจะข้นหน่อยนะ เราใส่ปลาป่นลงไปตัวเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยป้าแจ้งุ้นไว้ใส่ ไปใส่นัก ใส่นักมันอืด เดี๋ยวน้ำมีละ แห้งแกแงะไปเหีย กวนไปสักกำงุ้นมันก็ บ่ต้องใส่เหมือนเดี๋ยวมันใกล้ มาลำเหมาะ นี่ เรียบร้อยละ เนี่ย อันนี้ที่บะใส่งุ้นเนาะ อันนี้จะมีหน้าตาของมันเนี่ยเนี่ย จะ